สวัสดียามเช้าแฟนบอลทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ฟุตบอลวงนอก จะมารายงานผลการแข่งเมื่อคืนในรายการที่น่าสนใจ ว่าคู่ไหนเป็นยังไงและเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง มาครับเราจะไปเริ่มต้นกันที่การแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่ทางคริสตัลพาเลสเปิดบ้านเสมอไบรตันมา หนึ่งต่อหนึ่ง จากการทำประตูของจอร์แดนอายิวในนาทีที่ สี่สิบห้า และประตูตีเสมอของไบรตันจากแดนนี่เวลแบ็กในนาทีที่ แปดสิบสอง ส่วนในเรื่องของตารางคะแนน ตอนนี้อันดับหนึ่งเป็นของอาร์เซนอลที่มีอยู่ สามสิบเก้า คะแนนครับ อันดับสองเป็นของลิเวอร์พูลที่มีอยู่ สามสิบแปด คะแนน อันดับสามเป็นของแอสตันวิลล่าที่มีอยู่ สามสิบแปด คะแนน อันดับสี่เป็นของแมนซิตี้ที่มีอยู่ สามสิบสี่ คะแนน อันดับห้าเป็นของสเปอร์ที่มีอยู่ สามสิบสาม คะแนน อันดับหกเป็นของนิวคาสเซิลที่มีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับเจ็ดเป็นของแมนยูที่มีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนน อันดับแปดเป็นของไบรตันที่มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับเก้าเป็นของเวสต์แฮมที่มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน อันดับสิบเป็นของเชลซีที่มีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนนครับ และข้ามกันมาที่การแข่งขันลาลิก้าสเปน ที่คู่แรกเป็นทางเรอัลเบติสเปิดบ้านเสมอกับคิโรนามา หนึ่งต่อหนึ่ง จากลูกจุดโทษพาคิโรนานำไปก่อนของอาเตตโดฟบิกในนาทีที่ สามสิบเก้า และลูกตีเสมอจากเคมันเปเซย่าในนาทีที่ แปดสิบแปด ส่วนคู่ที่สองครับทางกาดิสเปิดบ้านเสมอเรอัลโซซิดาดมา ศูนย์ต่อศูนย์ คู่ที่สามจะเป็นอาลาเบสเปิดบ้านแพ้เรอัลมาดริดมา ศูนย์ต่อหนึ่ง จากการทำประตูของลูคัสบาสเกสในนาทีที่ เก้าสิบสอง ช่วยให้เรอัลมาดริดเอาชนะมาได้ และคู่ที่สี่ทางมายอร์กาเปิดบ้านชนะโอซาซูน่ามา สามต่อสอง ส่วนในเรื่องของตารางคะแนน ตอนนี้อันดับหนึ่งเป็นของเรอัลมาดริดที่มีอยู่ สี่สิบห้า คะแนน อันดับสองเป็นของคิโรนาที่มีอยู่ สี่สิบห้า คะแนน อันดับสามเป็นของบาร์เซโลนาที่มีอยู่ สามสิบแปด คะแนน อันดับสี่เป็นของแอตเลติโกมาดริดที่มีอยู่ สามสิบห้า คะแนน อันดับห้าเป็นของแอตเลติกบิลเบาที่มีอยู่ สามสิบห้า คะแนน อันดับหกเป็นของเรอัลโซเซียดาดที่มีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนน อันดับเจ็ดเป็นของเรอัลเบติสที่มีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนน อันดับแปดเป็นของเกตาเฟ่ที่มีอยู่ ยี่สิบหก คะแนน อันดับเก้าเป็นของลัสพันมาสที่มีอยู่ ยี่สิบห้า คะแนน อันดับสิบเป็นของบาเลนเซียที่มีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนนครับ และมาต่อกันที่ซูเปอร์ลีกตุรกี ที่คู่แรกเป็นทางซัมซุนสปอร์เปิดบ้านเสมอคอนยาสปอร์มา หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนคู่ที่สองทางริเซสปอร์เปิดบ้านถล่มเป็นดิกสปอร์มา ห้าต่อหนึ่ง คู่ที่สามทางอันคารากูชูเปิดบ้านเสมอฮาทายสปอร์มา ศูนย์ต่อศูนย์ และคู่ที่สี่จะเป็นเบซิกตัสเปิดบ้านแพ้อลันยาสปอร์มา หนึ่งต่อสาม ส่วนในเรื่องของตารางคะแนน ตอนนี้อันดับหนึ่งเป็นของเฟเนบาเช่ที่มีอยู่ สี่สิบสาม คะแนน อันดับสองเป็นของกาลาตาซารายที่มีอยู่ สี่สิบสาม คะแนน อันดับสามเป็นของเคเซเรสปอร์ที่มีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับสี่เป็นของแทบซอนสปอร์ที่มีอยู่ ยี่สิบหก คะแนน อันดับห้าเป็นของเบซิกตัสที่มีอยู่ ยี่สิบหก คะแนน อันดับหกเป็นของริเซสปอร์ที่มีอยู่ ยี่สิบห้า คะแนนครับ อันดับเจ็ดเป็นของอาดาน่าที่มีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน และสุดท้ายจะไปกันที่ดัตช์คัพ ที่คู่แรกเป็นทาง ยู เอส วี Hercules เปิดบ้านชนะอาแจกอัมสเตอร์ดัมมา สามต่อสอง จากการทำประตูของทีมไพเตอร์ในนาทีที่ สิบหก และ หกสิบหก จนมาถูกตีเสมอจากประตูของไบรอันบรอบบี้ในนาทีที่ แปดสิบสาม และชูบาอักปอมในนาที แปดสิบ เก้า และมาปิดเกมจากประตูของแมตต์โกเตนเบิร์กในนาทีที่ เก้าสิบสาม ส่วนคู่ที่ สอง ทางวิเทสเปิดบ้านชนะฮีเรนวีนมา หนึ่งต่อศูนย์ คู่ที่ สาม จะเป็นโกอเฮดอีเกิลเปิดบ้านถล่มเดอะทริฟเฟอร์มา เจ็ดต่อหนึ่ง ส่วนคู่ที่ สี่ ทางคัดไว้เปิดบ้านแพ้อันเมเรซิตี้มา หนึ่งต่อสอง ส่วนคู่สุดท้าย ทางด้านของ พี เอส วี ไอโฮเฟนเปิดบ้านพบกับ เอฟ ซี ทเวนเต้นั้นต้องเลื่อนแข่งไปก่อนครับ และนี่คือผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจทั้งหมดในค่ำคืนที่ผ่านมา ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่น ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่รับชม ขอบคุณครับผม